ในรัสเซียบนชายฝั่งทะเลบอลติกมีอุทยานแห่งชาติที่น่าพิศวง ป่าเต้นระบำเป็นสถานที่ที่ยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนอธิบายได้ ต้นสนในป่าทั้งหมดคดเคี้ยว บิดเป็นวงและเป็นเกลียว ป่านี้ไม่ได้มีอยู่จนกระทั่งต้นยุค 60 เมื่อต้นสนถูกปลูกขึ้น เพื่อให้เนินทรายในบริเวณนั้นแน่นขึ้น ทฤษฎีหนึ่งคือทรายที่ไม่สม่ำเสมอทำให้ต้นไม้บิดเบี้ยวในลักษณะนี้ ทฤษฎีอื่นๆบอกว่าต้นไม้คดเพราะลมแรงหรือแม้แต่เกิดจากพลังเหนือธรรมชาติ บางคนบอกว่าป่าแห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีพลังบวกและลบมาบรรจบกันทำให้ต้นไม้บิดเบี้ยว ตำนานท้องถิ่นกล่าวว่า หากคนปีนลอดต้นไม้วงใดวงหนึ่ง ก็จะเพิ่มเวลาชีวิตให้กับคนคนนั้นได้อีก1 ปี หรือพวกเขาจะได้รับพรหนึ่งข้อ ฉันชอบอันนี้นะ เมื่อพูดถึงต้นไม้แปลกประหลาด ก็มีต้นไม้ต้นหนึ่งที่เติบโตในภูมิภาคเพียมอนเต้ประเทศอิตาลี ที่นั่นต้นเชอรี่เติบโตบนยอดต้นมัลเบอรี่ ที่น่าแปลกก็คือทั้งสองต้นสมบูรณ์แข็งแรงดี พายุต่อเนื่องที่ขั้วเหนือของดาวเสาร์มีรูปร่างแปลกๆ คือรูปหกเหลี่ยม อาจเป็นเพราะการไล่ระดับของลม ความยาวรวมของรูปแบบเมฆนี้คือ 14,500 กิโลเมตร ซึ่งยาวกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของโลกประมาณ 12,742 กิโลเมตร รูปหกเหลี่ยมนี้ถูกสังเกตเห็นมาหลายปีแล้ว แต่มันดูลึกลับกว่าเดิมเพราะมันเปลี่ยนสีด้วย มันเคยเป็นสีเขียวขุ่นแต่เพิ่งเปลี่ยนเป็นสีทอง สาเหตุของการเปลี่ยนสีคือขั้วด้านนี้ของดาวเสาร์โดนแสงแดดตามฤดูกาลที่เปลี่ยนไป ฝนไม่ใช่เรื่องผิดปกติสำหรับโอ๊กวิลล์ วอชิงตัน แต่ฝนนี้ยังไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน แทนที่จะเป็นเม็ดฝนทั่วไป ผู้คนต่างเฝ้าดูหยดน้ำที่มีลักษณะคล้ายเยลลี่โปร่งแสงตกลงมาจากท้องฟ้า กลุ่มก้อนเหล่านี้ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 58 ตารางกิโลเมตร ผู้ที่เข้าใกล้ฝนนี้จะมีอาการคล้ายไข้หวัด หยดน้ำพวกนี้คืออะไร นักวิจัยอ้างว่าหยดพวกนี้มีเซลล์เม็ดเลือดขาวของมนุษย์ การทดสอบในภายหลังพบว่าไม่มีนิวเคลียส บางคนกล่าวว่ามันอาจเป็นแมงกระพรุนที่ระเหย และส่งผลให้เกิดฝนตก หรืออาจเป็นของเสียจากเครื่องบินพาณิชย์ก็ได้ หินเดินได้ หรือที่เรียกว่า เซลลิ่งร็อค เคลื่อนตัวข้ามอุทยานแห่งชาติเดธวัลลีย์ในแคลิฟอร์เนีย โดยไม่ต้องมีการแทรกแซงจากภายนอก และทิ้งร่องรอยไว้เป็นทางยาวบนดินและทรายตลอดทาง มีการถ่ายภาพช่วงต่างๆที่หินเคลื่อนที่เป็นระยะระยะ นักวิทยาศาสตร์ได้ติดตั้งเครื่องนำทาง GPS บนหินบางก้อน และแสดงให้เห็นว่าหินเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมาก นักวิจัยบางคนเชื่อว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดจากแผ่นน้ำแข็งบางๆที่ก่อตัวในชั่วข้ามคืน เมื่ออุณหภูมิเยือกแข็งในหุบเขาทำให้ก้อนหินเคลื่อนตัวจนกว่าแผ่นน้ำแข็งจะละลายในช่วงกลางวัน หรือไม่ก็เพราะมีคอนเสิร์ตของวงหินกลิ้ง Rolling Stones <laughs> ไม่ใช่หรอก หลุมยักษ์บาตาไกคาในไซบีเรียดูเหมือนประตูสู่ยมโลก มันยาวประมาณ 1 กิโลเมตรและลึกกว่า 86 เมตร แต่ก็ยังเติบโตต่อเนื่อง เมื่อลึกลงไปมันจะเผยให้เห็นชั้นใต้ดินมากขึ้น ชั้นต่างๆ แสดงให้เห็นว่าโลกของเราหน้าตาเป็นยังไงเมื่อหลายพันปีก่อน เมื่อดินเริ่มทรุดและเผยให้เห็นภูมิประเทศในอดีต หลุมปรากฏขึ้นในยุค 60 และทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นด้วยการตัดไม้ทำลายป่าอย่างรวดเร็ว ไม่มีต้นไม้บังแดดบนพื้นอีกต่อไปและมันก็ร้อนขึ้น ชั้นดินเยือกแข็งคงตัวละลายไปและส่งผลให้เกิดหลุม เสียงหึ่งหึ่งในทาวน์สนิวเม็กซิโกทำให้ชาวบ้านแทบคลั่งมาตั้งแต่ทศวรรษ 1990 เสียงหึ่งหึ่งที่มีความถี่ต่ำทำให้คนนอนไม่หลับและทำให้พวกเขาไร้เรี่ยวแรง แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะพยายามค้นหาที่มาของเสียงหึ่งหึ่งแต่ก็ยังระบุที่มาของมันไม่ได้ ยังมีเสียงหึ่งหึ่งรูปแบบต่างๆ ให้ได้ยินในสหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย แคนาดา และพื้นที่อื่นๆ ของสหรัฐอเมริกา โชคดีที่มีเพียง 2% ของประชากรโลกเท่านั้นที่ได้ยินเสียงนี้ เสียงหึ่งหึ่งดังกล่าวอาจเกิดจากเครื่องจักร ความผิดปกติของระบบการได้ยินต่างๆ และแม้แต่สัตว์ ตัวอย่างเช่นมีการกล่าวว่าเสียงหึ่งหึ่งในเวสต์ซีแอตเทิลอาจเกิดจากปลาคางคก Fairy Ring หรือบ้างก็เรียกว่า Elf Ring หรือ Pixie Ring เป็นวงแหวนลึกลับของเห็ดที่ปรากฏในทุ่งหญ้าและพื้นที่ป่า มีการถกเถียงกันมากมายว่าทำไมเห็ดถึงรวมตัวกันเป็นวงกลมที่เกือบสมบูรณ์แบบ ผู้ที่เชื่อเรื่องราวเหนือธรรมชาติบอกว่าการเต้นรำของแฟรี่จะทำให้พื้นไหม้และทำให้เห็ดเติบโตอย่างรวดเร็ว ในคอสตาริกามีลูกบอลหินทรงกลมประมาณ 300 ลูก ชาวบ้านเรียกพวกมันว่าลาสโบลาส ซึ่งแปลเป็นไทยว่าลูกบอล หินเหล่านี้มีรูปร่างกลมเกือบสมบูรณ์ บางลูกที่มีขนาดใหญ่หนักถึงลูกละ 16 ตัน นอกจากนี้มันยังทำจากวัสดุที่แตกต่างกัน เช่น หินแกบโบร หินปูน และหินทราย พวกมันถูกเอามาวางเรียงเป็นเส้นตรงที่หน้าบ้านของหัวหน้าชุมชน แต่ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับที่มาของหินเหล่านี้ บางตำนานอ้างว่าหินเหล่านี้มีต้นกำเนิดมาจากแอตแลนติส หากคุณเคยเดินทางไปที่แม่น้ำโขงในช่วงปลายเดือนตุลาคม คุณจะมีโอกาสได้เห็นลูกบอลเรืองแสงโผล่ขึ้นมาจากน้ำและพุ่งขึ้นไปในอากาศ ชาวบ้านเรียกลูกบอลเรืองแสงเหล่านี้ว่าบั้งไฟพญานาค ขนาดของไฟแตกต่างกันไป ลูกบอลสีแดงอาจมีขนาดเล็กพอๆกับประกายไฟหรือมีขนาดใหญ่เท่ากับลูกบาสเกตบอลเลย มันอาจเกิดขึ้นคืนละหลายสิบถึงหลายพันลูกก็ได้ นักวิทยาศาสตร์ไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนว่าเกิดขึ้นได้ยังไง แต่อาจเกิดจากก๊าซไวไฟที่ถูกปล่อยออกมาในสภาพแวดล้อมที่เป็นหนองบึง ชาวบ้านที่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ เชื่อว่าทั้งหมดเป็นเพราะพญานาคยักษ์อาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง ลูกไฟลูกใหญ่เลยล่ะ ในมินนิโซตาบนชายฝั่งทางเหนือของทะเลสาบซูพีเรีย มีป่าที่รู้จักกันในชื่อ เดวิลแคทเทิล มันคือน้ำตกที่แยกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งของแม่น้ำไหลต่อไป ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งหายไปในหลุมในพื้นดิน ไม่ว่าวัตถุอะไรก็ตามที่คุณโยนเข้าไปใน เดวิลแคทเทิล มันจะไม่ปรากฏขึ้นมาอีก นักวิทยาศาสตร์ยังไม่มีคำอธิบายอย่างละเอียดว่าน้ำที่ตกลงไปในหลุมนั้นไปที่ไหน เดวิลแคทเทิล ถือว่าไม่ปลอดภัยสำหรับผู้คน เพราะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะติดตามกระแสน้ำไปได้ ใช่ ไม่ใช่สำหรับที่ไปลอยคอเล่นแน่นอน ปลากรูเนียนเป็นปลาที่ขึ้นชื่อเรื่องการผสมพันธุ์ที่แปลกประหลาด ตัวเมียจะว่ายขึ้นจากน้ำและขึ้นไปบนฝั่ง พวกมันทิ่มหางลงไปในทรายเพื่อวางไข่ ไข่จะถูกซ่อนอยู่ในทราย แล้วรอคอย 10 วันหลังจากนั้น เมื่อน้ำขึ้น น้ำก็จะกวาดเอาลูกปลาที่เพิ่งฟักลงสู่ทะเล นักวิทยาศาสตร์ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับวิธีการผสมพันธุ์แบบนี้ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในชนบทตอนกลางของนอร์เวย์เหนือหุบเขาเฮสดาเลน มักจะได้เห็นแสงไฟสีขาว เหลือง และแดงที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า แสงไฟปรากฏขึ้นทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน และเมื่อย้อนกลับไปในยุค 80 พวกมันถูกพบเห็น 15-20 ครั้งใน 1 สัปดาห์ แสงไฟเฮสดาเลนอยู่ได้เพียงไม่กี่วินาที แต่บางครั้งก็อาจอยู่ได้นานกว่า 1 ชั่วโมง แสงไฟเคลื่อนไหวได้ด้วย ดูเหมือนจะลอยหรือแม้แต่แกว่งไปมา นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าที่มาของแสงเหล่านี้เกิดจากละอองฝุ่นเหล็ก บางก็กล่าวว่าเป็นการเผาไหม้ที่มีโซเดียม ออกซิเจน และไฮโดรเจน หลายคนบอกว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นเป็นแค่เครื่องบินเท่านั้น อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนมีทะเลสาบเดือดที่มีชื่อเสียง แต่ที่นี่ไม่ใช่แห่งเดียวในโลกที่มีน้ำเดือด ลึกเข้าไปในอเมซอน มีแม่น้ำชาเนทิมพิสกา ยาว 6.5 กิโลเมตรที่ร้อนอยู่ตลอดเวลา ชื่อของมันแปลว่า ถูกต้มโดยดวงอาทิตย์ มันไม่ได้เดือดจริงๆ แต่ก็สูงถึง 91 องศาเซลเซียส พอที่จะต้มพาสต้าได้ โอ้ น่าลองนะ อุณหภูมิต่ำสุดของน้ำนี้คือประมาณ 45 องศา ยังไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายแม่น้ำสายนี้ได้ เนื่องจากต้องอยู่ใกล้กับภูเขาไฟ เพื่อให้น้ำมีอุณหภูมิดังกล่าวได้ แต่ภูเขาไฟที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างออกไป 640 กิโลเมตร แต่อาจจะมีรอยเลื่อนใต้โลกที่อาจใช้อธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ ในเวเนซุเอลาตะวันตก ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับแม่น้ำคาตาทัมโบไม่กลัวฟ้าผ่า เพราะพวกเขาเห็นแทบทุกคืน มันจะเริ่มเวลาประมาณ 1 ทุ่ม และไม่หยุดจนถึงรุ่งเช้า สายฟ้าที่ไม่จบสิ้นที่คาตาทัมโบเคยหยุดลงในช่วง 2-3 เดือน ตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคมปี 2010 อาจเป็นเพราะภัยแล้ง หรือมันอาจจะยังไม่ได้ชาร์จก็ได้นะ ในปี 1991 นักวิทยาศาสตร์ได้บอกว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากกระแสอากาศเย็นและอบอุ่นที่มาบรรจบกันในพื้นที่ อีกทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่าฟ้าผ่าอาจเกิดจากแร่ยูเรเนียมที่อยู่ในหิน พูดถึงสายฟ้า ฉันต้องรีบไปแล้วล่ะ บาย